ชาวมังกรนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถือว่าจะมีแนวโน้มในเรื่องของการเงินนะที่มีกำลังเข้มแข็งขึ้นนะ มีเรื่องของการเงินที่เป็นกอบเป็นกำนะ เงินที่ใหญ่ที่เยอะมากขึ้นกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เนื่องจากดาวการเงินนะมีการขยับย้ายและมีกำลังดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงเรื่องของดาวพฤหัสนะคะ ดาวที่เป็นดาวศุภเคราะห์นะคะ ดาวที่เป็นดาวเกื้อหนุนเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ย้ายมามีมาตรฐานมั่นคงด้วยนะ ส่งผลให้เรื่องเงินของชาวมังกรค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ใครที่ทราบลัคนาราศีนะ แล้วคุณเป็นลัคนามังกรดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีดูจากวันเกิดคือ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ก็ดูได้เช่นกันนะคะ อ่า ใครสนใจศาสตร์ทางด้านการพยากรณ์นะ การตีความดวงดาวนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ สำหรับการพยากรณ์นะคะ ดวงของชาวมังกรนะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ต้องบอกว่าในช่วง มกราคมกุมภามีนานะคะ ดวงดาวก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะ ในขณะที่ในอีก สาม เดือนถัดไป ดวงดาวก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สำหรับในช่วง สาม เดือนแรกนะคะ มกรากุมภามีนานะคะ สาม เดือนนี้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ไปอยู่ในเรือนการเงินของชาวมังกรนะ ส่งผลให้ในช่วงนะ สาม เดือนแรกของปีนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่มันมีความขยับมากขึ้นนะจากเดิมนะคะ ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนการเงินส่งผลในเรื่องของการเงินที่ได้มาจากพี่น้องนะคะ เพื่อนฝูงแวดวงมีการขยับดีขึ้นนะ รวมไปถึงการงานที่เป็นงานลักษณะเบื้องหลังนะคะ งานทางไกล งานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะ งานที่ซุ่มทำคนเดียวนะคะ งานที่เป็นโปรเจกต์ทำส่วนตัวเนี่ย สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นที่มาทางการเงินนะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนนะสังคมแวดวงด้วย เท่ากับชาวมังกรนะ มีเรื่องของแนวโน้มการหาเงินได้มากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะ อาชีพเสริมนะคะ อาชีพสำรองนะ อาชีพที่กำลังทำหรืออะไรที่กำลังค้นคว้าศึกษาอยู่ ก็ถือว่าจะมีแนวโน้มในเรื่องการทำเงินหรือผลประโยชน์นะคะ ในระยะเวลาใกล้นะ ในช่วงสามเดือนแรกนะคะ ถือว่ามันเป็นช่วงเวลาเหมือนการลงทุนไปก่อนนะ เรื่องของการทดลองนะ เรื่องของการลงทุนก้อนหรือค่อยๆลงทุน แล้วยังไม่ได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำเนื่องจากดาวการเงินของชาวมังกรจริงๆ คือราหูนะคะ จะมีจุดเริ่มในเรื่องของการย้ายนะ ในเรื่องของดาวราหูเนี่ย สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดังนั้นจุดเปลี่ยนทางการเงินนะคะ จะเริ่มจาก สามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ เนื่องจากดาวตัวแทนการเงินนะ ก็คือราหูของพวกเราเนี่ยย้ายนะคะ การย้ายของราหูครั้งนี้ข้อดีคือมีกำลังดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในปี หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ ดาวราหูก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะ ถูกค้างไว้ในภพนะคะ ปุตตะ แปลว่ามีกำลังเป็นนิดนะคะ นิดในทางโหราศาสตร์แปลว่ากำลังที่น้อย ดังนั้นเรื่องการเงินของชาวมังกรในปีที่ผ่านมา ถือว่าหาได้นะ แต่มีเรื่องของการเป็นกอบเป็นกำเนี่ยไม่ได้ดั่งใจนะ เรื่องของการเงินเหมือนทยอยเข้ามานะคะ แล้วก็เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่ด้วยเนื่องจากกำลังมันน้อยนะคะ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายมาเบียดเบียนค่อนข้างบ่อยนะคะ ดังนั้นในช่วง สามสิบเอ็ด มีนาคมไปนะ ราหูย้ายนะคะ ราหูเนี่ยนะเป็นดาวการเงินนะ แล้วก็โคจรช่องละ หนึ่ง ปีครึ่ง ถ้าในช่วงใดนะคะ เข้าสู่ภพดีก็ดียาวปีครึ่งนะ ถ้าเกิดเข้าสู่ภพเสียหรือกำลังอ่อนก็ปีครึ่งเหมือนกัน ดังนั้นชาวมังกรมีดาวประจำตัวที่เป็นดาวเสาร์เดินช้า และการเงินก็เดินเป็นหลักปี ดังนั้นจังหวะใดก็ตามที่ดาวการเงินก็กำลังน้อย ดาวตัวเองก็ไม่ดีอย่างเงี้ย ก็จะใช้เวลานานเป็นหลักปี มังกรก็ถึงว่าเป็นคนที่ต้องอดทนมากนะคะ เวลาดีก็ดียาวๆ เวลาเสียหรือเวลาอดทนก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าจุดเปลี่ยนนะ จุดเปิดทางการเงินก็คือ สามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไป ดาวการเงินนะคะ จะไปอยู่ในเรือนพันธุนะคะ มีมาตรฐานเป็นปกตินะ เรียกว่าการเงินดีขึ้นนะคะ ในระดับหนึ่งเลย เนื่องจากการเงินมาเล็งการงานนะคะ คนที่มีงานทำนะคะ มีแนวโน้มมีการเงินเพิ่มขึ้นนะ มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามานะคะ มีเรื่องของโอกาสทางการงานเพิ่มขึ้นนะ ใครที่ลังเลในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าการลงทุนนะ ถือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนนะ เรียกว่าทำแล้วจะงอกเงยนะคะ ทำแล้วจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่นะคะ โดยเฉพาะนะ ดาวราหูส่งกำลังถึงดาวประจำตัวของพวกเราดาวเสาร์นะ เป็นคู่มิตรใหญ่นะคะ ไปเกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่นะคะ ผลประโยชน์เยอะเรื่องของ เงินก้อนที่รอคอยมีโอกาสอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดาวราหูนะคะ ไปอยู่ในเรือนพันธุส่วนหนึ่งนะ มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ เปลี่ยนแปลงในเชิงของการปรับปรุง การตกแต่งหรือการย้ายก็ได้ แล้วแต่เป็นไปได้ตั้งแต่น้อยไปหามาก รวมไปถึงการเงินมักได้มาจากเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ ทำมากเท่าไหร่นะ ก็ได้เท่านั้น ยิ่งขยันก็ยิ่งได้นะคะ การเงินมีกำลังดีขึ้นแล้วดังนั้นนะคะ เงินก็ต้องมีมากขึ้นเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นจำนวนเยอะรวมทั้งดาวตัวเราก็คือดาวเสาร์นะคะ ยังคงเป็นเกษตราธิบดีส่งผลดีนะ เรียกว่าเป็นจังหวะที่รับกับเรื่องของการเงินพอดี ชาวมังกรจึงมีโอกาสพลิกฟื้นทางการเงินอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับดวงดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสในช่วง แปด เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ก็ย้ายเช่นเดียวกัน ดาวพฤหัสครั้งนี้นะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะ ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องแวดวงสังคมนะคะ การที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพนี้ก็แสดงว่านะชาวมังกรก็จะได้รับโอกาสนะคะ จากพี่น้องนะคะ จากเพื่อนฝูงสังคม การเข้าไปอยู่ในสังคมใดๆก็ตามนะ ส่งผลดีกับเรื่องของอ่าความเจริญก้าวหน้า เนื่องจากเล็งไปที่ภพสุภะนะคะ รวมไปถึงโดดเด่นในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อนะไปส่งผลดีกับการเงินการลงทุนนะคะพฤหัสมาครั้งนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยอยู่ยาวไปหนึ่งปีนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะ การลงทุนนะเก็งกำไรแบบได้มาอย่างรวดเร็วนะก็จะมีโอกาสเข้ามาบ่อยๆนะเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเงินก้อนมากขึ้นเงินที่เข้ามานะคะมีเขาเรียกว่าปริมาณมากกว่าเดิมเนื่องจากกำลังดาวดีขึ้นนะคะในหลายๆส่วนเลยนะคะเรียกว่าดาวใหญ่ทั้งสามดวงนะคะมีมาตรฐานดีขึ้นหมดเลยนะดังนั้นชีวิตชาวมังกรก็ต้องถือว่า ผ่านจุดช่วงที่นะ เป็นความฝืดเคืองนะคะช่วงที่เป็นการเงินที่แบบ balance ได้ยากช่วงความทุกข์ความเครียดก็ถือว่า มีแนวโน้มคลี่คลายไปนะคะสำหรับดาวเสาร์เนี่ยนะคะทับลัคนานะเป็นเกษตราธิบดีอีกหนึ่งปีนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะมีการเดินวิปริตได้บ้างนะคะในบางเดือนนะรวมถึงดาวพฤหัสก็มีการวิปริตได้ด้วยนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนะดังนั้นในส่วนนี้นะคะเป็นการทำนายครึ่งปีแรกนะคะดาวเสาร์จะยังคงเป็นเกษตรอยู่ส่งผลดีในเรื่องของอาชาวมังกรที่มีคุณสมบัตินะการที่มีความรู้ความสามารถดั้งเดิมนะรวมไปถึงเรื่องของความอดทนนะกลับมานะคะชาวมังกรที่เป็นผู้หญิงนะคะเป็นนักสู้เงี้ยนะก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะมังกรที่เป็นผู้ชายนะคะก็จะเรียกว่ามีกำลังใจมีกำลังกายมากขึ้นรวมถึงเรื่องของความรอบคอบนะ รวมถึงเรื่องของความแข็งแกร่งทางจิตใจนะก็จะมีกลับมานะคะแต่ในขณะเดียวกันดาวเสาร์เนี่ยนะส่งผลทั้งชายหญิงในเรื่องของอาภาระนะเรื่องการแบกรับนะคะเรื่องของความทุกข์ความเครียดซึ่งเป็นคุณสมบัติประจำของดาวเสาร์นะดังนั้นชาวมังกรนะบุคลิกภายนอกก็จึงดูเหมือนคนจริงจังนะบางครั้งก็ไม่ค่อยยิ้มนะคะเรื่องของความซีเรียสนะมันมีเป็นความจริงจังอยู่ในหัวใจเราอะดังนั้นนะคะก็ balance ความเครียดให้ดีบางครั้งนะมีมากเกินไปมีเยอะเกินไปนะคะ ข้อดีของดาวเสาร์อยู่ในเรือนตัวเองก็เป็นดาวเสาร์กลับเรือนมีกำลังค่อนข้างแข็งแรงแต่ในขณะเดียวกันบางท่านนะคะที่มีดาวเสาร์จรเป็นกาลีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับฟันนะคะเกี่ยวข้องกับกระดูกเส้นเอ็นนะบ่อยขึ้นนะคะในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือแบบเคล็ดขัดยอกง่ายนะคะเรื่องของแข้งขาบางครั้งก็ไม่ค่อยสะดวกหัวเข่าอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นปัญหาประมาณนี้นะนั่นก็เป็นความหมายว่าดาวประจำตัวของเราไม่ค่อยดีนะก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลเพิ่มขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันก็ต้องสังเกตตัวเองบางท่านนะเป็นโรคแบบเขาเรียกว่าเครียดง่ายวิตกกังวลเยอะเกินไปนะเรื่องของอะไรที่คิดย้ำคิดย้ำทำอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าดวงดาวมีกำลังไม่ปกตินะดังนั้นเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะบางคนก็ไม่เป็นนะคะสำหรับเนื้อหาในส่วนการเงินการลงทุนการเก็งกำไรดีขึ้นนะคะเรื่องของ ปริมาณเงินเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับเงินก้อนเงินเยอะก็จะบ่อยมากขึ้นนะสำหรับเรื่องของดวงดาวย่อยเล็กๆนะคะก็คงจะต้องติดตามเป็นรายเดือนนะก็ใครสนใจกดติดตามในช่องได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของดาวราหูนะคะก็จะเดินไม่มีการวิปริตดังนั้นเรื่องการเงินของชาวมังกรนะถือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะปลอดโปร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีมีเรื่องของการงอกเงยทางการเงินด้วยนะในเรื่องการต่อยอดการลงทุนการลงทุนมักจะเขาเรียกว่าได้ผลดีมากขึ้นนะการมีเงินก้อนเข้ามาหมุนเวียน balance ดีขึ้น สำหรับชาวมังกรนะคะที่โฟกัสไปในเรื่องของการเรียนต่อการศึกษานะคะการต่อยอดทางคุณวุฒิอย่างเงี้ยนะ จังหวะดาวพฤหัสนะคะเดินดีมากนะคะตั้งแต่ปัจจุบันเลยนะคือช่วงธันวาคมนะคะต่อเนื่องไปจนถึง เมษายนนะคะแล้วก็ไปเป็นเกษตราธิบดีต่อดังนั้นเรื่องของการเรียนการศึกษาถ้าเน้นไปเรียนทางไกลนะเรื่องของการเรียนต่างประเทศเรื่องของการสอบชิงทุนการขอทุนนะคะมีโอกาสดีนะรวมถึงเยาวชนนะลูกหลานใครที่เป็นชาวมังกรก็ถือว่า เรื่องการเรียนการศึกษาดีขึ้นกว่าเดิมนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะชาวมังกรดาวเสาร์นะคะอยู่ที่เรือนตัวเองดังนั้นเล็งไปที่เรือนตรงข้ามซึ่งเป็นเรือนของคู่นะคะ โดยปกติแล้วนะคะชาวมังกรกับคู่เนี่ยเป็นคู่ดาวที่นะเป็นคู่ศัตรูกันนะคะเรียกว่าความแตกต่างนะการปรับตัวนะเป็นคุณสมบัติในการมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวของชาวมังกรนะเนื่องจากโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะรสนิยมไม่เหมือนกันความคิดไม่ค่อยตรงกันนะคะเรื่องของความแตกต่างทางอายุก็อาจจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องชาวมังกรนะคะก็จะอาจจะเรียกว่า balance ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ก็คือเรื่องของการ ปรับตัวนะการยืดหยุ่นนะการเข้าใจในความคิดของฝ่ายตรงข้ามนะก็จะสามารถทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะคะคนที่เข้ามาในเรื่องความรักของชาวมังกรในช่วงต้นปีถือว่ามกรากุมภาเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะเนื่องด้วยดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักเรื่องความสัมพันธ์นะคะมีการเดินวิปริตในต้นปีนะแต่ว่าก็วิปริตแค่ประมาณมกรากุมภาดังนั้นนะคะใครจะตัดสินใจเรื่องของความสัมพันธ์การเปลี่ยนสถานะนะคะช่วงมีนาคมไปแล้วนะคะจะปลอดโปร่งกว่านะคะสำหรับภาพรวมชาวมังกรนะครึ่งปีแรกนะคะเรื่องการเงินขยับตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปนะคะรวมไปถึงโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินนะแล้วก็เรื่องของสินทรัพย์ด้วยนะคะ อ่านะว่าเป็นโอกาสดีๆของชาวมังกรนะที่จะได้นะคะริเริ่มนะได้ฟื้นฟูสิ่งที่เสียไปนะคะรวมไปถึงเรื่องของการปลดหนี้เรื่องของการ ต่อยอดทางการเงินในอนาคตต่อไปนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ